ภาราหะเวปัญจขันธา ขันธ์ห้าเป็นของหนักเน้อ เจริญสุขเจริญพร ผู้สนใจในการฟังธรรมทั้งหลาย วันนี้ ก็จะพาเราท่านทั้งหลาย น้อมมาดูเบญจขันธ์ของเรา เบญจขันธ์ ที่เป็นส่วนประกอบ ด้วย ห้าอย่าง หนึ่งคือรูป รูปนั้น ประกอบด้วยดินน้ำลมไฟ ส่วนที่เป็น ของแข็งแข็ง เช่น หนังเนื้อกระดูก ม้ามเลือด หนองน้ำลายเสลด ส่วน นี้ที่เรียกว่ารูปที่เป็น ของแข็งแข็งท่านเรียกว่าเป็นดิน ส่วนที่เป็นน้ำเหงื่อน้ำไข่ น้ำหนอง น้ำเลือดน้ำลายน้ำมัน ส่วนนี้ท่านเรียกว่าเป็นธาตุน้ำ ส่วน ธาตุลมก็คือลมหายใจเข้าลมหายใจออก ลมอยู่ทั่วสรรพางกาย ลมอยู่ในช่อง ท้องอยู่ใน ช่องหูอยู่ใน ช่องต่างๆ ไว้ติงหายใจเข้าหายใจออกท่านจัดว่าเป็นธาตุลม ส่วน ธาตุไฟนั้นก็คือไฟที่ยังกายให้อบอุ่นไฟที่ยังกายให้เร่าร้อน ไฟที่เผาผลาญอาหาร ท่านเรียกว่าธาตุ ไฟ ดินน้ำลมไฟไฟลมน้ำดินนี้ก็ประกอบกันประชุมกันเข้า อยู่ อยู่ กันด้วย ที่เราเรียกว่ามีวิญญาณมาปฏิสนธิ วิญญาณมาปฏิสนธิ ดินน้ำลมไฟก็จะ ประกอบอีกสี่ส่วนก็คือเวทนา เวทนา ก็คือความรู้สึกนะ เวทนาเย็นร้อนอ่อนแข็ง ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รสกายได้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง นั่นแหละพอเกิดความรู้ความจำได้หมายรู้ ท่านเรียกว่าเวทนา ส่วนสัญญา สัญญานั้นก็คือความจำ จากเวทนา เวทนาที่เกิดขึ้นจะเป็นสุขบ้างทุกข์บ้าง ไม่สุขไม่ทุกข์บ้างเฉยๆบ้างนะความจำรูปจำเสียงจำกลิ่นจำรส ที่มาจากเวทนา ตาเห็นรูป เกิดความพอใจไม่พอใจมันจำตัวสัญญา จำ คนนี้ ชื่ออย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้ มันก็จะจำเรียกว่าเวทนา ส่วนที่เป็น สัญญา ที่จำเวทนา นี่พอจำได้ทีนี้มันก็เกิดสังขาร สังขาร คือความปรุงแต่งคือมันเอารูป เอารูปเอา เวทนา เอาสัญญา ตัวนี้มาปรุง สังขารแปลว่าปรุงคือประกอบกันเข้า ส่วนสังขารของร่างกายก็คือมันปรุงมันรวมกันระหว่าง ดินน้ำลมไฟรวมเป็นสังขารในส่วนรูป ส่วนสังขาร ส่วนที่เป็นนามก็คือเอา รูปเอาเวทนาเอาสัญญา มาปรุง มาปรุง ให้เกิดความพอใจไม่พอใจ เกิดความยินดียินร้ายเกิดขึ้นเรียกว่า สังขารสังขาร ที่ปรุงนะ ตอนนี้มาจาก มาจากขันธ์ที่ห้าก็คือวิญญาณ วิญญาณคือตัวรับรู้ ตัวรู้เรียกว่าเช่น ตาเห็นรูปก็เรียกว่าจักขุวิญญาณวิญญาณคือรับรู้ทางตา โสตวิญญาณคือรับรู้ทางหู ฆานวิญญาณคือรับรู้ทางกลิ่นชิวหวิญญาณคือรับรู้ทางลิ้น กายวิญญาณรับรู้ทางกายนี่ นี่ขันธ์ทั้งห้าจึงประกอบด้วยส่วนที่เป็นนาม สี่ที่เป็นรูปหนึ่งในขันธ์ห้าของเราคือ รูปก็คือกายเราเนี่ยแหละ ส่วน เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ในส่วนที่เป็นนามนั้นที่เราเรียกสั้นๆว่า ใจเรา จิตใจเรา ที่มันอาศัย สี่ขันธ์เนี่ย ชุดโถเปตวิญญาโนคือ สี่ขันธ์นี่ ชุดโถก็คือมันหลุดออกไปจาก สังขารร่างกายเรา สังขารที่เป็นนามธรรมหลุดออกไปส่วนสังขารร่างกายเรา มันก็ เหมือนกับ ถ้าแยกกันเมื่อไหร่ก็คือ ลม ลมหยุดไฟดับน้ำบูดดินเน่า นั่นคือสังขาร ส่วนที่เป็นกาย ส่วนสังขารที่เป็น วิญญาณ ที่เป็นจิตของเรามันก็ แยกส่วนกัน เพราะนั้นเราจะเห็นได้ว่าสองส่วนนี้มันทำงานร่วมกัน เหมือนกับเป็นหนึ่งเดียวกัน ถ้า แต่ ถ้าเรา อายุมากเท่าไหร่ป่วย อาพาธ มันก็จะค่อยๆแยกกันนะ มันจะเริ่มไม่ไปด้วยกัน ยิ่งเสื่อมโทรมเท่าไหร่มันจะแยกกัน ความเป็นหนึ่งเดียวกันก็ค่อยๆ แตกแยกกันไป ตามเหตุตามปัจจัย เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย จงหันเข้ามาดูเถิดว่า สัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายปัสสติ บุคคลผู้เห็นด้วยปัญญาว่า สังขารคือร่างกายและจิตใจ เป็น ของไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไปไม่ว่าจะเป็น ในฝ่ายรูปหรือฝ่ายนามก็ตามนะ มันเมื่อมันมีเหตุเกิด มันก็มีเหตุอยู่ แล้วก็มีเหตุดับ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเกิดมาแต่เหตุ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงอยู่ได้เพราะเหตุ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงดับไปเพราะเหตุ เพราะฉะนั้น <coughs> มันไม่ขึ้นอยู่ที่ความพอใจหรือความไม่พอใจของเรา เราจะพอใจก็ดี เราจะไม่พอใจก็ดีเมื่อมันมีเหตุเกิดมันก็เกิดเมื่อมันมีเหตุดับมันก็ดับ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นี่จึงไม่ได้อยู่ใน ในคอนโทรลของความรู้สึกความต้องการของเราโดยส่วนเดียว บางครั้งก็ถูกใจบ้างบางครั้งก็ไม่ถูกใจ มันก็มีทั้งถูกใจและไม่ถูกใจ ทั้งที่ถูกใจและไม่ถูกใจนั้นมันเป็นของไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ ใส่ใจ ในการเรียนรู้ในสิกขาบท ทั้งหลายนี่ส่วนรูปส่วนนามก็ตาม ก็จะได้เห็นความจริงอันประเสริฐ ก็จะได้เห็นความจริงที่เกิดขึ้นในจิตในใจของตนของตน ว่าตั้งแต่เล็กจนโตมาจนบัดนี้ ส่วนไหนที่เป็นของเราที่คิดว่าเป็นของเรา มันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปแม้ตั้งแต่เป็นเด็ก อะไรอะไรมันก็เหมือนเป็นของเรา แต่ยิ่งโตขึ้นแก่เฒ่าไปอะไรอะไรมันเริ่มจะปรากฏชัดว่าเริ่มจะไม่เป็นของเรา ไม่ว่าจะส่วนใดก็ตาม เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ผู้ไม่ประมาทในสังขารในเบญจขันธ์เพราะเบญจขันธ์เป็นภาระของจิตใจ เป็นภาระ ของ จิตวิญญาณของเรา เพราะฉะนั้น เราอาศัยเบญจขันธ์ส่วนรูปก็ดีส่วนนามก็ดี เพื่อศึกษาเรียนรู้ และเข้าใจ ในวิถีชีวิต ในการเป็นอยู่ในการเรียนรู้ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นกับเรา อาศัยสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรานั่นแหละ อาศัยสัญญานั่นแหละ ล้างสัญญาอาศัยรูปล้างรูปอาศัยเวทนาล้างเวทนา อาศัยสัญญาล้างสัญญา อาศัยสังขารล้างสังขาร อาศัยวิญญาณล้างวิญญาณอันนี้ก็คือ ฝึกสติของเราให้มาชำระ ฝึกสติของเราให้มาถอดถอน ความมีความเป็น ความหลง ความโลภความโกรธความหลงที่มีเกิดขึ้นในรูปที่เกิดขึ้นในเวทนาที่เกิดขึ้นในสัญญาที่เกิดขึ้นในสังขารที่เกิดขึ้นในวิญญาณ เราต้องอาศัยเขาเรียกว่ามือล้างมือเท้าล้างเท้า มัน มันเกิดที่ไหนก็หาที่ดับมันตรงนั้น มันเป็นอยู่เช่นไรแล้วก็ศึกษาเรียนรู้แล้วก็หาวิธีหาแนวคิด ที่จะไปนะ ที่จะไป รู้กับมันที่จะเข้าใจ เบญจขันธ์ของเรา ที่เป็นภาระ ภาราหาเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเด้อ บุคคลทั้งหลายเป็นผู้แบกของหนักพาไป ก็หมายความว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่จะเป็นรูปธรรมนามธรรมจะเป็นเบญจขันธ์จะเป็นรูปกับนามก็ตาม มัน เป็นธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เหมือนกับเรารู้ เรา ต้องพัดพราก จากของรักของชอบใจ เราจะทำอย่างไร เหมือนเราไปส่งลูก ไปเรียนหนังสือ ที่ปรารถนาดีกับลูกเพื่อจะให้ลูกนั้น เอาตัวรอดได้มีการศึกษามีความรู้นะแม้เราจะหมดเงินนะแม้จะต้องพัดพรากจากลูก แม้จะต้องเหินห่างกัน ด้วยความปรารถนาดีผู้มองเห็นการไกล ก็ย่อมยอม ยอมไปส่งลูกให้ไปเรียน ให้ไปแสวงหา หนทางที่จะพึ่งพาตัวเองให้ได้ เพราะฉะนั้นเหมือนกัน เหมือนเราอาศัยข้าวน้ำ อาศัยการเป็นอยู่จีปาถะที่จะเลี้ยงดูสังขารร่างกาย และก็จิตใจของเรา แต่ สิ่งที่ <coughs> จิตใจจะต้องไปเรียนรู้ต่อก็คือ มันต้องทิ้งโลกนี้ไป ความรู้ที่จะมียิ่งกว่านั้นที่จิตวิญญาณเราต้องการคือความร่ำรวยความสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความมีเกียรติมียศมีศักดิ์ศรี สิ่งที่วิญญาณมันต้องการก็คือสิ่งที่จิตใจเราอยากได้นั่นแหละนะ มันเหมือนจะมีคล้ายดังว่าเหมือนจะมีเหมือนจะมีคล้ายดังว่าในโลกมนุษย์มันจะมี แต่มันไม่มี เพราะสิ่งที่เจริญยิ่งเนี่ย มันอยู่ที่โลกวิญญาณ แต่มันอาศัยสังขารร่างกายเนี่ย เป็นพลังงานเป็นโมติฟเป็นตัว ผลักดันเหมือนกับเป็น ค่ายเข้าโจมตีนั่นแหละเหมือนกับการทำสงครามนะ กายนี้เปรียบเสมือนคงคลังเหมือนกับเป็น กอง สรรพวุธนะ เป็นเวลาที่จะไปรบ ก็จะไปโจมตีนอกสถานที่นะ ถ้ากำลังพอ กุลยุทธพออาวุธพอนะ ก็สามารถที่จะรับชัยชนะได้ ถ้าหากกองกำลังไม่ดีเครื่องป้องกันไม่ดีความประมาทนะเขาก็จะโจมตี ค่ายเราหรือโจมตีร่างกายเราได้ง่ายเพราะว่าร่างกายเราป้องกันระบบ ซอฟต์แวร์เราป้องกันไม่ดี เหมือนกับจิตวิญญาณของเราที่ต้องไปต่อในปรโลกที่ต้องไปต่อในโลกอื่นความมั่งคั่งมั่งมีร่ำรวยที่เราปรารถนาจริงๆมันไม่มีอยู่ในโลกนี้ มันมีอยู่ในโลกอื่น แต่จิตวิญญาณของเรามันสัมผัสได้ มันต้องการได้ไม่ว่าจะอดีตที่ผ่านมาแล้ว มันก็ยังรู้สึกได้ อนาคตที่ยังมาไม่ถึงมันก็ยังรู้สึกได้ปัจจุบันมันก็รู้สึกได้ เพราะนั้นในภพ ภพต่างๆวิญญาณเรารู้สึกได้แต่กายนี้ มันอยู่ได้ มันอยู่ได้แค่นี้เหมือนกับเรานั่งอยู่เนี่ย จิตของเราจะนึกถึงอเมริกาจะนึกถึงจีนจะนึกถึงประเทศต่างๆได้แต่กายมันอยู่ตรงนี้ จิตมันไปได้ทั่วแต่กายมันก็ไปได้เท่าที่มันไปได้ ไม่ใช่ว่ามันจะไปอเมริกาไม่ได้กายนี้มันก็ไปได้ตามเหตุตามปัจจัย มีเหตุให้ไปได้มันก็ไปได้มีเหตุให้ไปไม่ได้ มันก็ไปไม่ได้เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลาย ผู้ที่ เรียนรู้เข้าใจ จึงจะต้อง อาศัย โลกทั้งสามก็คืออดีตอนาคตปัจจุบัน ที่เราจะต้องไปต่อ ให้เราน้อมเข้าไปดูนะ ที่จิตวิญญาณเราต้องการ ปรารถนาเหมือนพระบรมศาสดา เห็นภัยแล้วพระองค์ก็ตั้งปณิธาน ว่าพระองค์ จะต้องศึกษาอย่างไรจะทำอย่างไร ที่ทำให้พระองค์ พ้นจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ที่ไม่ตกเป็นทาสเบญจขันธ์ภาระอันหนักนี้ มันเกิดขึ้น กับสรรพสัตว์ทุกตัวตนทุกภพทุกภูมิ ไม่ว่าจะเป็น เทวดามารพรหมและมนุษย์สัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะอยู่ในโลกวิญญาณก็ดี จะอยู่ในโลกมนุษย์ก็ดีจะอยู่ในโลกใดๆก็ดีในปรโลกก็ตาม ถ้าตราบใด ที่เรายังไม่มีวิชาพอที่จะต่อกร กับ รูป เวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณของเรา ล้วนเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เราจะต้องมาหันมาทุกข์ หันมาเล่าร้อน หันมา เกิดความวิปฏิสาร ครั้งแล้วครั้งเล่าทุกข์แล้วทุกข์เล่า มันก็ไม่สามารถ ที่จะยังความเจริญยังความผาสุกยังความสงบสุข ยังความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตนเองได้ก็เพราะว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น มันเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่จะทำให้เราจะต้อง เรียนรู้ ศึกษา ยิ่งรู้ยิ่งเข้าใจ มันก็จะทำให้เราจางคายจากเบญจขันธ์ได้ จางคายจากรูป เวทนาสังขารวิญญาณได้เพราะเรามีวิชา เพราะนั้นความมั่งคั่งร่ำรวยความสมบูรณ์ มันไม่ได้อยู่ในโลกมนุษย์ มันไม่ได้อยู่ใน สังขารร่างกาย มันไม่ได้อยู่ ในสิ่งที่ประจักษ์แต่มันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นทางใจเรา เราจะเห็นได้ว่า เรา ไปทำบุญ ไปให้ทานมันเสียของ แต่มันได้บุญ แต่มันได้บุญ เพราะนั้นคนโบราณทั้งหลาย เขาจึงพากันสร้างวัฒนธรรมประเพณีขึ้นมา เพื่อจะให้คนได้ให้ทาน เพื่อจะให้คนได้ทำบุญ ไม่ได้ ให้คนมามัวเมาลุ่มหลง ในโลกนี้แล้วก็ทรัพย์สินสินค้าในโลกนี้ แล้วก็สะสมมาอวดมาอ้างกันแล้วก็เข็นฆ่ากัน ประหัตประหารกันเพราะทรัพย์ ชิงกันนะแย่งกัน สารพัดจีปถะวิบากต่างๆบาปกรรมก็เกิดขึ้นไม่ว่าจะ เป็นใคร นะอยู่ที่ไหนก็ตาม นับถืออะไรก็ตามหรือจะไม่นับถืออะไรก็ตาม สัจธรรมก็คือสัจธรรม เมื่อมีเหตุเกิดมันก็ต้องเกิดเมื่อมีเหตุอยู่มันก็อยู่มีเหตุดับมันก็ดับเพราะฉะนั้น ทำอย่างไร เราจึงจะมีวิชา คือมีความรู้ตัวทั่วพร้อม มีความรู้เห็นตามความเป็นจริงให้ได้ สัพเพสังขาราอนิจจาติยะถาปัญญายปัสสติ บุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นของไม่เที่ยง อัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยา นั่นคือหนทางอันประเสริฐ นั่นคือแนวคิดอันเลิศนั่นคือวิชาอันเยี่ยม ที่ทำให้เรานะ ไม่ตกเป็นทาสของเบญจขันธ์ ไม่ถูกเบญจขันธ์ครอบงำหรือทับถมเอา เพราะเรามีความเกิดเป็นธรรมดา มีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บเป็นธรรมดา มีความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดา ไม่ว่าเราท่านจะอยู่ตรงไหนอย่างไร ที่สุดเราก็ต้อง พลัดพรากจากของรักของชอบใจ ไม่ว่าตัวตนของเราตัวตนของใคร ไม่ว่าอะไรก็ตาม ชุดโถอเปตวิญญาโน เมื่อ วิญญาณออกจากร่างไปแล้ว สิ่งทั้งหลายทั้งปวงดินก็กลับสู่ดินน้ำก็กลับสู่น้ำ ลมก็กลับสู่ลมไฟก็กลับสู่ไฟดินน้ำลมไฟก็แตกสลายไป อัตตาตัวตนที่มัวเมาลุ่มหลง ที่เทิดทูบูชาเทิดทูนมัน มันก็ย่อยสลายไปสรีรังอันว่าสรีละ ก็ ย่อยยับแตกสลายไปบุคคลผู้มีปัญญา จึงต้องใช้ สิ่งเหล่านี้เป็นวิชาโอปนยิโกน้อมเข้ามาเป็นกุญแจ ไขจิตไขใจเราให้เกิดสติเกิดปัญญาถอนความมัวเมาลุ่มหลงในเบญจขันธ์ออกได้ ขอขออนุโมทนากับเราท่านทั้งหลาย ผู้ตั้งใจแล้วปรารถนาแล้วจงประสบความสำเร็จ จงประสบความสำเร็จ ในการศึกษาในการเรียนรู้เบญจขันธ์ของเรา และของบุคคลอื่นด้วยกันทุกท่านทุกคนทุก ตนเทอญ